เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นหรือได้ตีระฆัง ทำนายว่าเป็นฝันที่ดีและอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี โดยเฉพาะกับเรื่องงานที่คุณจะประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าขึ้นมากอย่างก้าวกระโดด หากคิดเสี่ยงโชคถือว่าดี อีกไม่นานจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรที่อยู่ห่างไกล หากใครที่เจ็บป่วยหรือมีเคราะห์ใดๆ อีกไม่นานจะหายดีในเร็ววันและหมดเคราะห์ความรักคนโสดในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีเสน่ห์และเป็นที่หมายปองของใครหลายคน แต่ไม่ต้องรีบเพราะคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ยังไม่ใช่และไม่โดนใจคุณ ส่วนคนมีคู่ดูรักกันดีถือเป็นคู่ที่ดูเอาใจใส่และดูแลกันเป็นอย่างดี สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าปล่อยตัวปล่อยใจไปกับสิ่งยั่วเย้าที่ผ่านเข้ามาเป็นอันขาดการเงินถือว่าดีมีความรุ่งโรจน์และจะมีโชคมีลาภ สิ่งที่ต้องระวังคือต้องพยายามอย่าใช้เงินเกินตัว ส่วนด้านการงานถือว่าดีมาก มีโอกาสจะเจริญก้าวหน้าและมั่นคงอย่างสุดๆ ทำอะไรก็จะเป็นที่สนใจและได้รับการยอมรับจากคนในทีม แม้แต่หัวหน้างานหรือผู้ใหญ่จากในที่ทำงานก็จะคอยให้การสนับสนุนและผลักดันคุณอย่างเต็มที่ในการทำโปรเจกต์ต่างๆให้สำเร็จ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะดีมากในช่วงนี้เลขมงคลให้โชค หนึ่ง หก สี่ เก้า และ หก เก้า
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ